อีกแล้ว
อีกแล้ว
สั่งฟองอะเนี่ย
นี่ผมจะฟงจริงฮันน่า
อันน่า
ฮันน่า
โอ้ย ขอขอเหยียดขอ
โอเค
ขอมึงเหยียดคอตัว
Sorry ass DJ.
ได้ลาวนู่นว่าจะจ้าพวกนี้ ไปไหนกันลูกพี่
มาสวนปัด
มาตักร้อยหนึ่ง
มาจากโรงนึง
ตักละร้อยเออ
ครับ
ใช่
ว้าพวกนี้มันมีตักละร้อยด้วย
ใช่
ชุดนี้สมตังเองไหม
ผมตั้งเอง
โอเค ไปสมตังเองไปไปชุดนี้มันตักละร้อยกันละร้อยจริงไม่ดูดิ วางแผนมาหรือยัง วางแผนกันแล้วว่าถ้าไม่ได้
ไม่ร้อง
ร้องเลยตัวบังเอียดร้องเลย
ถ้าไม่ได้ไม่ร้อง
พอสิบวัด
นิปานทางนี้ลูก
เอ้ยไม่รู้ไป
อย่าไปทางนั้นนิปานไปทางนี้ นี่มาอยู่ตรงนี้ลูก มาดูดิชุดนี้ว่ามันมีแผนอะไร ตักละร้อยพวกมันจะ อุ้ย ต้นอุ้ย นี่บ่อบังเอียดออกดอกแล้วมันน่ะบ่อบังเอียดบ่อธรรมชาติออกดอกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนนะอ่าปล่อยยิงฉุบกันไหมหรือว่าใครก่อน
ขอรำขอรำขอรำ
มายิงฉุบยิงฉุบ
อะไรก็ได้เอา
มาขอรำ
เอาดิเอาดิ
ขา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขาดำขา
ขาวดำ
ดำ พอดีได้หนึ่งยิงอยู่ยิงอยู่
บางทีอันโล
เอายิงฉุบเราใครที่รอง
ยิงอยู่
ยิงฉุบ
โอ้
เอ้ยตักมาหลังเพื่อนเอาบอดีเลือกเลย
เดี๋ยว
ตักแรกของวันนี้มาดูกันว่าเขาจะได้กี่ตัว ได้กี่ตัวให้หมดเลยนะครับ แต่นี่คือไม่ให้ตักใหม่นะ เพราะว่าบางเงียดให้พิเศษแล้วพวกนี้ แต่เราไม่บอกว่าพิเศษยังไงใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าตักทีเดียวพ้นเลย
ใช่ไม่บอกใครแน่
ใช่เราไม่บอกใครปาบกับไป
โอ้ยหาย
อุ้ย
โอ้ยพอดีได้กี่ตัว
ไม่ได้
หาย
อ่าพอสิเอาเอาให้พวดเราเอ้ยเออมันพวดพวดอะไรเอ้ยพอดีเฮ้ยทำไมรีบแรงพอดีต้องหาเหลี่ยมดีๆตักลึกๆดูนี่ถ้าใครหาฟองเป็นก็มีสิทธิ์ได้ปลาดี
เอา
หน้าผมเจอฟองแล้ว
อุ้ยสุดยอดอย่าบอกใคร
ผมอยากผมเจอฟองแล้ว
อย่าบอกใครพวดอย่าโดดลงไปนะ
เออฟ้องขนาดนั้น
เออ อุ้ยฟวดตักแล้วป้าบเข้าไปเฮ้ยมาลุ้นกัน
มันไม่ได้มาให้แบบนั้น
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วนะฮะเฮ้ย
แล้วลูกโอ๊ต
ได้ลูกโอ๊ตเรียบร้อย
ผมจะตามผมแล้ว
เอาตักว่าตักว่า เดี๋ยวแต่งงานนะเมียก่อน เออให้มันปลาอยู่ได้ เอาไปดูดิว่าเสียงเขาตักกันยังไง
เว้ยเรียนอัดว่า
เฮ้ยวะ
ไม่รู้ว่าผมอยากตรงนี้ก็ได้
ไม่รู้อะเดี๋ยวว่าเจ๊กวงแล้วเดี๋ยวว่า
ไม่ไม่รู้พูดไม่ได้
เอาพูดไปนี่วะ
เอาละ
หนึ่งสองสาม อืมแรงกว่าบอดี้เลย เอ้ยไม่ได้คนหนึ่งเอ้ยกินดิบชุดนี้
เอ้ยกินดิเลย
เอ้ยกินดิบเอามาตั้งเอ้ยตายแล้วนะ นี่ทุกคน เด็กๆมาตักสามคนไม่ได้คนหนึ่ง เดี๋ยวบังเอกจะดักให้ดูเป็นขวัญตา พวกนี้มันตักไม่เป็น
มึงอย่าไปชูดนะมึงรู้
เอาถุงด้วยเอาถุงถือถุงไว้พี่
วัดได้รู้
ถือถุงด้วยถือถุง
ลื่นไปไปเยอะกว่า
มาบังเอกจะตักให้ดูว่าเขาตักกันอย่างไรนุ่งเห็นฟองนะนุ่งเห็นฟองไหมนุ่งฟองนุ่ง
เห็น
นั่นฟองเห็นไหม
เห็น
ดูนะว่าตักกันยังไงนะ จับมือพี่ไว้เห็นเนาะมามาพี่มาเข้าไปมาดูพี่ว่าเขาตักกันอย่างไร ดูนั่นเห็นแล้วไหม
โอ้ย
อุ้ย
เห็นแล้วไหมมีปลาไหมพี่
มี
เออ
มึงอย่าตัดได้ป้าโล
ปลาโหวดตัวนี้พาได้ขวด เอาถุงมาพาได้ขวด
เอา
เนี่ยเนี่ย
เอา
เอาตุ้ง
พาได้ขวดพาได้ขวด
มึงอย่าตัดได้ไงวะ
พวกนี้คือไม่ได้ปลาวะเห็นน้ำหรือยังพี่
แล้วเบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยบอกที่ตายดิ
มาใหม่เนาะ
เอา
ดำปืดไหมมาดูกันไหนขอดูดิดำปืดไหม
โอเค มา มาเดี๋ยวมีตักให้อีก
อุ้ย
ให้ดูอีก
โว้ยจำเจียว
เอามานี่มานี่
เต็มเขียวเลยนะพูดไหม
น้ำเปิดเลย
เอามาดูมาดู มาดูต่อ มาดูต่อ
ยิงปิ้ง
ขอไม่
ปรับเข้าไป ตรงนี้นะที่เรา
อิสระไปดิม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรฮีมปรับเข้าไปโอ้นี่ฟองอะไรฟองฟองเห็นไหม
อุ้ยหลานอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยละเอียด
เห็นไหมฟองอะไรมันเอาฟองเห็นไหม
อีเร็ว
ไปถือก่อนพี่ฟองอะไรฟองอะไรมีปลาไหมพี่
น่าจะมีนะ
แต่ระดับบางเอียดตักไม่มีได้ไง เอ้ย
เฮ้ย
ศูนย์ศูนย์เอาไหมเอาไหม
อ่าถูเร็ว
เอ้ย เอ้ยศูนย์
เฮ้ย
ละเอียดไปไปจากขอบขอบฝั่งนู้นเลย
อะไรวะ เดี๋ยวกบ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 ตรงนี้นะมีโอ้ยตรงนี้ฟองนี่
อ่ะ
ทำไมทำไม
อุ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่มีใครตักตรงนี้
อุ้ย
เดี๋ยวมึงจะตักให้ดู
ฟองสวยหน่อย
บิสมิลลาห์
นี่ถือฟองไหมอ่ะ
ไม่รู้ ถึงไม่ถึงไม่รู้หุยหุยมันอยู่ในอันนี้ไหมอะหุย
มันจะสองพันแล้ว
มันศูนย์
มันสูญเหรอ
ปลา
ใช่
ปลาศูนย์พันแล้วเออ
มันหยบใต้นี้แน่เลยนะมึงเห็นแล้วเนาะ
ใช่
นี่มันหยบใต้หญ้านี่เนาะ
ใช่
ใช่ มันชอบหยบ
อุ้ยเราเจอฟองเมื่อกี้เอาไหมเอาไหม
นั่นเหลี่ยมมันนะผมว่าน่ามี
มันตรงนั้นตรงนั้น น่ามีใช่ไหม
ใช่
ต้องดูต้องดู
โอ้ยเกี่ยงเขียวเลยนี่เขียวหน่อย
เกี่ยวพืชไหม
ไหนดูดิ
ทำพูด ไปท้ายบางเอียน
ได้ไหมลูกนี้เฮ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยหางแดงเลย
ย
เฮ้ยตัวเมียนี่พี่
ตัวเมียมาเลยเหรอ
ใช่ เราเอาไว้ก่อนนะนี้
อ่านู่นหล่น
ในรุน
อะ
ตัวนู้นมันหล่นลงมาเมื่อกี้ตัวเมีย
เฮ้ยหลุดไปไหน ตรงนี้หรือเปล่า
ลงหาดูอ่ะ มาดูมาดูมาดู
ตรงนี้มีฟองไหมตามเข้าไป
ปับเอาไป
เอาเข้าไป
โอ้ย
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยปลาไปไหนมาแล้ว
ได้จิ้งเหลน
ปลาไปไหนมาแล้วพี่
ไปไหนมาแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ดูเขา
มึงเหยียดก็ซื้อมาปล่อยดิปลาหม้ออะ
โอ้ ใช่ซื้อมาเป็นล้านเลยเบอร์
เฮ้ย
เอ
มันหายไป้ไหนอ่ะ
ย
ไม่หายมาแล้ว
เยอะ โอ้มีคนมาลักตักกันเลยแต่ว่าที่เราจับได้เราเปิดกล้องแล้ว มี
ใช่เหรอ
จริงเหรอ
มีเด็กสองคนเขียนเทปมาลัก
ฮะ
ลักตักจริง
ฮะ
ชื่อเอสโซซีแอนฟูอันเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่บอมไม่ได้บอม
ฟูอันแอนโฟซีเฮ้ย
ผมเห็นปลาอยู่นะแถวๆเนี้ยที่บังเอียดจับเมื่อกี้ที่ผมจับเมื่อกี้
จริงเหรอ จริงเหรอพี่เปา
แถวๆนี้
ใช่ใช่
ลองเลยดิ
ผมเห็นอยู่เมื่อกี้นี่
มันเนินมันว่าน้ำอยู่เหรอ
ใช่
อืม
ดีดีพี่เคยไม่ตักตรงนี้ทีเบอร์
เออตรงนี้ ไม่มีใครตักที่ตรงนี้
เออ ไม่มีใครตักที่ผมเมื่อกี้ผมเห็น
ตรงนี้ยังไม่มีใครตักนี่ไหม
ผมมันผมเห็นฟองอยู่แวบๆหนึ่ง
จริงเหรอพี่เปา
มันเหยียดนี่มันเหยียดตักง่ายหรือว่าไงเอาเลย
เอ้ย
มันเหยียดอันนี้ตักง่ายหรือว่าไง
ให้ตักให้อย่าบอก
อุ้ย
เฮ้ยอันนั้น
ใครอย่าบอกใคร
ขอดิ
ให้ผม ตักให้ผมเหรอ
อย่าบอกใครอย่าบอกใคร
โอเค
ตักให้ผมเหรอบังเอียด
ตักให้ผมด้วย
เดี๋ยวมันตักให้ใจเย็นพี่ถือไว้ถือไว้
คนละสองตัว
เฮ้ยพี่ปาลงมาทำไม
มันเหยียดใจดีเนี่ย
เดี๋ยวผมใส่น้ำ
บางเหยียดบางเหยียดลูกฟง
ไหน
ฟงตีอยู่อยู่ใต้นั้นเมื่อกี้
เออใช่
แต่เดี๋ยวเอาไปทำแมลงไม่ใช่
แล้วปลาไปไหนมาแล้วพี่
ไม่
ว่าผมใส่น้ำปลาเข้าไปในโหลนี้ผมไม่รู้นะ
ปลาไปไหนมาแล้ววะ
ไอ้
หรือว่ามันไม่ได้ขึ้นมาที
เออรอให้มันขึ้นมาก่อน
ก็ฝนตก
เนาะเออนะว่า
ไหมอ่ะ
น่าจะใช่นะบางเหยียด
เดี๋ยวว่าตัวนี้น่ามีตัว
เออตรงนี้ตรงนี้อิสระนะเนี่ย
ตรงนั้นผมตักแล้วไม่มี
มันน่ะเป็นจากตรงนู้น
เก้มเขียวผมขอถ้าผมมึงเหยียดจับได้
ไม่ให้
นอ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 
ไม่ให้ ไม่ให้
อะไรนะตรงนี้อ่ะ
ไปครับผมขอแก้มเขียว
มาไปเจอพ่อเร็วเร็วรีบรีบรีบ
อีกแล้ว
อีกแล้ว
สามฟองแล้วเนี่ย
นี่ นี่ผมเจอฟองจริงนอ
อันน่า
เฮ้ย ขอขอเหยียดขอ
นอ โอเค
ขอมึงเหยียดขอตัวนั้นเหยียดขอขอขอไม่ไม่ไม่ผมขอมึงเหยียดผมขอ
ไม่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  ไม่ มึงไม่ตายเยอะเร็ว
ผมขอมึงเหยียดผมขอขอขอ
เอาบ เอาให้วัดก่อนตอนนี้เดี๋ยวพอดีตรงนู้นล่ะ
อุ้ยบางเหยียดดำเปื้อนเลยนะ
โอเคโอเค
โอเคโอเควัด
ลงเลยดิ
ได้ปวด
โอเคเดี๋ยวอันนี้พอดีนี่นะ
อุ้ยบางเหยียดสวยแบบผมล่ะ
ไปเลย เฮ้ยดำทุกคนมึงเงียด
ไม่เป็นไร
ผมเงียดดำทุกตัว
ไม่เป็นอะ
ไม่แวะดังให้ดู
เอาหน้าพอดีว่าบือ
ไหนอ่ะ
เอาสิเอาเลยนั่นตัวนั้น
เอาไหมตัวนี้
อุ้ยเอาเอาเอา
เอาเลย
เล็กๆไงเอา
เอา
เงี้ยตัวเติบดู
ตัวนี้ตัวเติบนะ
เอาหม้อกันนั้น
นี่นี่ตักให้อยู่เดี๋ยวก็ได้เนาะพี่ปานเนาะ
มึงอย่าเดี๋ยวผมช่วยหาฟอง
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าผมลื่นฟัดไปที่ลึกนั่นน่ะ
เอาหน่อยพอดีเอาหน้าหน้า
ว้าว
โว้ยขอขอสองตัว
หน้าหน้า หน้าหน้า
มึงอย่าใส่ใส่นะเอาไม่พันดูก่อน
เอา
มันบางเหยียดได้โฟที่สองตัวเลยเหรอผู้
มันมันได้มาสองตัวเบิกตักนี่
เอาให้
เนาะมา
เดี๋ยวจัด
เออของมึงก็ได้สองตัวปุ๊บอัด
ได้
ผมมันได้ตัวเดียวอยู่
เอ้ยไม่ใช่ของตักว่าก็ได้สองตัวมัน
ได้
ถ้าถ้าผมตายยี่สิบบังเอียดบังเอียดเอาประกันมาให้ผมยี่สิบตัวเลย
ตัวเมียตัวหนึ่ง
ใช่ก็ตักแล้วเนาะโอเคนะ
ได้ได้
ไป
ตายตายเดี๋ยว
จ่ายแล้ววันนี้
เย็บ
คุ้มไหมวันนี้
ผม
อย่าบอกใครได้อย่าบอกใครโอเค
คุ้ม
เย้
เฮ้ย.